สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนแฟนเพจ ครับวันนี้นะครับผมซินเวอร์กฤษดาเรารักษานะครับผม รายการมา HD ของเราวันนี้มีโอกาสที่ดีมากๆนะครับวันนี้เรามาที่ต้นกำเนิดปลาสลิดติดบ้านเลยนะครับเราจะมาดูแผนการตลาดของเขานะครับสำหรับท่านที่เคยชมไลฟ์สดของเราเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ที่อาคาร พงสุพีชั้น 8 ใครจะจำได้บ้างไหมที่ ทำรายการที่บอกว่าซื้อปลาสลิดราคาพิเศษอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้นะครับทางคุณเพนจันทร์นะครับได้มีโอกาส นัดทีมงานมาเพื่อที่จะสร้างแผนการตลาดในการ จัดสร้างทีมงานขายทั่วประเทศนะครับและวันนี้นะครับเรามีการไลฟ์สดผ่านช่องของปลาสลิดติดบ้านแฟนเพจปลาสลิดติดบ้านนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับวันนี้ทางคุณเพนจันทร์เนี่ยหรือว่าปลาสลิดติดบ้านทีมเนี่ยเขาน่าจะมีการแจกรางวัลกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าแผนการตลาดของปลาสลิดติดบ้านนั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้แทนหรือว่าผู้ที่จะมาร่วมธุรกิจกับปลาสลิดติดบ้านอย่างไงนะครับ ได้ทราบมาว่าน่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเองก็ตื่นเต้นมากเนี่ยพูดผิดพูดถูกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านเลยอยู่ที่แหล่งกำเนิดของปลาสลิดติดบ้านกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเชิญกันข้างในเลยครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคนะครับมาถึงแล้วนะครับผม ฮะก็ เชิญท่านผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศการอบรมนะครับ ก็เป็นว่าที่ตัวแทนอันดับแรกๆของปลาสลิดติดบ้านกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแผนการตลาดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจและให้ประโยชน์กับผู้แทน จำหน่ายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญไปใกล้ๆกันเลยเดี๋ยวภาพของเราเนี่ยเราจะมีการเผยแพร่ภาพผ่านช่อง YouTube ช่องไลฟ์สด Facebook Live ของช่องมา HD นะครับผม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวจากนี้ไปจะไม่ได้เห็นผมเนาะ นะครับก็อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรรายละเอียดคร่าวๆที่จะขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์นะครับเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะมอบเสียงนะฮะก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะฮะให้กับทีมที่ ผู้บริหารที่บรรยายแผนการตลาดนะครับผมจะไม่ได้เห็นผมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็เชิญกล้องมาใกล้ๆเดี๋ยวเชิญผู้ชมติดตามได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะมีแทรกบ้างว่าในการดูบรรยายหรือการแชร์เพจเนี่ยทางปลาสลิดติดบ้านจะมีกิจกรรมอะไรให้ร่วมสนุกกันนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาต ติดตามกันได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวขอทีมงานเซตสักครู่หนึ่งโอเคครับเชิญครับผม วันนี้นะครับผมซินเวอร์กฤษดาเรารักษานะครับผม
เดี๋ยว
รายการมา
ผมจะเริ่มเลยไหมอะ
ติดตามกันได้เลยครับ ตรงนี้ก็ได้
ขออนุญาตนะครับ
โอเค
ได้เนาะ
ขอทีมงานเซตสักครู่หนึ่งโอเคครับเชิญครับผม เชิญเลยครับผมพูดได้เลยครับ
ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งแรก <coughs> ของปลาสลิดติดบ้านนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเราทำการตลาดแบบไหนยังไงจะมีระบบตัวแทนไหมแล้วก็เราจะเดินตลาดแบบไหนยังไงวันนี้ครับก็เป็นครั้งแรกในการที่เรามาขยายรายละเอียดในเรื่องของตัวแทนจำหน่าย นะครับ <coughs> ใน3เดือน4เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็ทำการตลาดในรูปแบบของ Dropship นะครับนะตอนนี้ เรา ด้วยการเพิ่ม ตัวแทนจำหน่ายหรือจะเรียกย่อๆว่า DC นะครับ นะรายละเอียดเงื่อนไขตัวแทนจำหน่ายหรือ DC นะครับ นะฮะข้อที่1นะครับ ออเดอร์แรกเข้า เราจะต้องมียอดการสั่งซื้อจำนวนไม่ต่ำกว่า200 แพ็คนะครับในราคาที่บริษัทกำหนดนะครับปลาสลิดเรานะครับจะมีขนาด1แพ็ค5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวนะครับราคาก็แตกต่างกันไป นะครับ ในเขตนั้นๆหรืออำเภอใดนะครับที่ท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว นะบริษัทจะไม่แต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายเพิ่มนะครับโดยเปิดโอกาสให้ท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว นะเว้นแต่ นะครับท่านไม่สามารถขยายตลาดผู้บริโภคเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับบริษัท มีสิทธิ์ในการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายเพิ่มได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ท่านทราบนะ นะครับ ครับ ข้อ3ในการสั่งซื้อสินค้าในครั้งต่อๆไปนะครับท่านจะต้องสั่งซื้อสินค้าไม่ต่ำกว่าครั้งละ20แพ็คทุกครั้งไปนะครับเพราะว่าก็มันจะเป็นการสะดวกในการส่งนะครับถ้าท่านซื้อทีละ5แพ็ค6แพ็คแบบนี้นะครับนะมันก็จะมีค่าขนส่งอะไรต่างๆแล้วก็ไม่สะดวกต่อผู้ส่งนะครับนะ บริษัทจะเป็นผู้ทำการประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนะครับโดยในเพจของบริษัท นะถ้าท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อของท่านเบอร์โทรติดต่อของท่านนะครับนะผู้ที่สนใจหรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะติดต่อท่านได้เลยหรือหากมีผู้ที่สนใจหรือผู้บริโภคที่อยู่ในเขตของท่านน่ะติดต่อเข้ามาผ่านเพจของบริษัทนะครับบริษัทจะไม่ขายเองนะครับบริษัทจะแจ้งให้ท่านทราบและให้ท่านเป็นผู้ดำเนินการขายหรือติดต่อเอาเองนะครับนะบริษัทจะไม่แย่งลูกค้าท่านนะบริษัทจะมีการทำโปรโมชั่นนะครับหรือจัดงานอีเวนต์ต่างๆเพื่อส่งเสริมการขายในเขตของท่านโดยบริษัทจะพิจารณาเป็นครั้งๆไปและก็จะพิจารณาตามความ เราควรจะไปจัดที่ไหนก่อนที่ไหนหลังยังไงนะครับแล้วก็ราคาขายของบริษัทนะครับจะรวมค่าขนส่งแล้ว นะแต่หากตัวแทนจำหน่ายท่านใดสะดวกในการมารับสินค้าเองที่บริษัทนะครับบริษัทจะรีฟันคืนค่าขนส่งคืนตามความเป็นจริงนะครับนะเราไม่เอาเปรียบกันนะครับตัวแทนจำหน่ายจะต้องมียอดสั่งซื้อซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะไม่ต่ำกว่าเดือนละ500แพ็คนะครับโดยบริษัทจะพิจารณาหากใน3เดือนแรกท่านมียอดสั่งซื้อซ้ำต่ำกว่าเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดนะครับ นะบริษัทสามารถเพิ่มตัวแทนจำหน่ายในเขตของท่านได้ โดยไม่ต้องแจ้งให้ท่านทราบนะครับอันนี้ถือว่าวินวินนะครับเพราะว่าถ้าท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยลงทุนลงสินค้าแล้ว ท่านคือการขยายตลาดผู้บริโภคครับนะแต่ถ้าท่านลงทุนไปแล้วไม่ได้ขยายตลาดอะไรเลยนะครับท่านไม่ต้องลงทุนหรอกครับเสียเวลา นะลงทุนแล้วเราก็ขยายตลาดไปนะครับจริงๆไม่ยากนะครับนะ ลูกค้าเอง ครับก็มีหลายรูปแบบนะมีทั้งผู้บริโภคนะครับมีทั้ง ร้านอาหารต่างๆร้านข้าวต้มโรงแรมนะครับภัตตาคารต่างๆที่อยู่ในเขตของท่านนะครับท่านสามารถติดต่อขาย ลูกค้าแบบนั้นได้เลย นะครับเนื่องจากว่า ถ้าท่านมีลูกค้าประจำแบบนี้นะครับท่านสามารถยึดเป็นอาชีพได้เลย ออเดอร์นะครับค่อนข้างที่จะ คุ้มกับการที่ท่านลงทุนทำนะครับบริษัทจะทำการส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับและในอนาคตครับหากบริษัทมีสินค้าอื่นๆเพิ่มเติม ดังเช่นไข่มดแดงแช่แข็งนะครับข้าวเหนียวทุเรียนแช่แข็งหรืออื่นๆบริษัทจะอนุญาตให้ท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ โดยไม่มีกำหนดยอดแรกเข้าเลยเพราะท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายปลาสลิดติดบ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดตลาดสินค้าอื่นๆได้เลยนะครับลูกค้าก็เป็นลูกค้าของท่านก็เป็นลูกค้าเดิมๆแหละครับนะเพราะร้านอาหารก็ต้องมีของหวานนะหรือร้านอาหารต่างๆเขามีปลาสลิดนะครับอาจจะมีเอาไข่มดแดงเข้าไปแซม นะถามว่าโอ๊ยแล้วไข่มดแดงเนี่ยมันทำตลาดได้เหรอนะครับในหน้าฝนในหน้าที่มีมด หน้าไข่มดแดงเยอะๆนะครับอาจจะขายยากหน่อยแต่พอหมดหน้าไข่มดแดงครับเขาไม่สามารถไปหาซื้อที่ไหนได้ถ้าท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายท่านสามารถที่จะทำยอดตรงนี้ได้อย่างดีเลยนะครับในอนาคตครับ หากบริษัทสามารถนะครับเป้าหมายของบริษัทนะครับเป้าหมายของบริษัทนะครับภายในระยะเวลาไม่เกิน3ปี นะครับบริษัทจะทำการเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ MAI นะครับเป็นตลาด2 นะครับถ้าบริษัทสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ MAI ได้นะครับจะมีการเปิดขายหุ้นใน PO นะครับก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะท่านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของปลาสลิดติดบ้านนะครับท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับการพิจารณาเป็นลำดับแรก นะครับนะ ต่อไปครับนะครับนี่คือเงื่อนไขรายละเอียดของท่านที่จะสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายปลาสลิดติดบ้านของเรานะครับนะฮะคราวนี้มันก็มีคำถามว่าแล้วเราจะหาตัวแทนมาจากไหนล่ะครับ นะฮะเราจะหาตัวแทนมาจากไหนนะครับในส่วนหนึ่ง นะครับบริษัทก็มีเพจบริษัทนะครับที่รับสมัครตัวแทนจำหน่ายในแต่ละจังหวัดนะครับในหนึ่งจังหวัดเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะให้มีตัวแทนจังหวัดละหนึ่งท่านนะครับยกเว้นจังหวัดที่ใหญ่ๆนะครับอาจจะเป็นอำเภอละหนึ่ง อำเภอละหนึ่งนะครับเพราะท่านไม่สามารถทำตลาดได้กว้างขวางนะครับอย่างในกรุงเทพอย่างเงี้ย นะครับก็สามารถที่จะมีตัวแทนจำหน่ายได้ ตามจำนวนเขตเลยนะอาจจะ1เขต1ตัวแทนนะครับตรงนี้คราวนี้สิ่งหนึ่งนะครับที่เรามองถึงนะ ในการ นะครับเราจะมี ผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นตำแหน่งเอเย่นนะครับซึ่งเอเย่นอาจจะเป็นตัวแทนก็ได้ นะครับและตัวแทนจะเป็นเอเย่นก็ได้ นะครับเอเย่นคือใครครับเอเย่นคือผู้ที่ชักชวนผู้คนที่มาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเรียกว่าผู้ที่สปอนเซอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายนะฮะถามว่าผลประโยชน์สำหรับเอเย่นในการที่จะชักชวน นะผู้ที่สนใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายจะได้อะไร นะครับ ข้อที่1ครับ นะท่านจะได้ one time bonus นะครับจากการสั่งสินค้าเปิดออเดอร์ครั้งแรกของตัวแทนจำหน่ายนะครับโดยได้รับโบนัส 5% จากราคาปลาสลิดที่สั่งซื้อนะครับนะเราไม่ได้คำนวณนะครับไม่รวมค่าขนส่งและอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับเอาเฉพาะราคาปลาสลิดล้วนๆนะครับและเมื่อมีการสั่งซ้ำครับจากตัวแทนจำหน่ายหรือเราเรียกว่า repeat order นะครับทุกๆครั้ง เอเย่นนะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจำนวน 1% จากราคาปลาสลิดคำนวณโดยไม่รวมค่าขนส่งและอุปกรณ์นะครับ อันนี้นะครับ อยากจะบอกหลายๆท่านครับมันสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับถ้าท่านสามารถหาตัวแทนที่ผ่านจากท่านไปนะครับแล้วท่านก็ดูแลเขานะครับให้เขาเกิด repeat order มากๆนะครับผมยกตัวอย่างครับนะถ้าท่านสามารถในเขตพื้นที่ท่านใหญ่ครับท่านก็ทำไปเรื่อยครับวันหนึ่งออกคุยกับคนนักประมาณนะออกกับคุยกับร้านค้าออกคุยกับร้านข้าวต้มออกคุยกับโรงแรมวันหนึ่งสัก10ราย นะครับสัก10ราย นะถ้าท่านสามารถสร้างตัวแทน ตรงนี้นะครับหรือคนที่มีกำลังแล้วอยากหาอาชีพ นะ ถ้าสมมุติว่าใน1เดือน นะครับตัวแทน1ราย มียอดสั่งซื้อสัก 1,000 แพ็ค 1,000 แพ็คนะครับนะถ้าท่านมีสัก100ราย นะฮะ100ราย100ตัวแทนเนี่ยในมือ นะ เอาสัก20หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ท่านต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หน้าบัญชีนะครับในการที่เราโอนเข้าบัญชีนะครับคอมมิชชั่นจาก Repeat Order จำนวน 1% นะครับจะจ่ายโดยการโอนเข้าบัญชีเช่นเดียวกันนะครับทุกๆวันที่ 25 ของเดือนนะครับบริษัทจะสรุปยอดก่อน นะครับแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีทุกวันที่ 25 ของเดือน นะครับอันนี้คือรายละเอียดผลตอบแทนของเอเย่นนะครับหรือเอเย่นคือผู้ที่หาตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือบางท่านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับอย่างคุณกีตาร์อย่างเงี้ยเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับและสามารถที่แนะนำเพื่อนเป็นตัวแทนจำหน่ายอีกจังหวัดหนึ่งอีกเขตหนึ่งอีกอำเภอหนึ่งนะครับนะคุณกีตาร์ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วก็สามารถที่จะรับรายได้อย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่มี connection นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่มีเพื่อนนะครับเป็นการสร้างอาชีพให้เพื่อน นะครับหรือ คุณจุ๋มนะครับ หรืออย่างคุณจุ๋มอย่างเงี้ย นะครับเป็นตัวแทนอยู่แล้วมีเพื่อนมีอะไรต่างๆเราสามารถแนะนำเขาเป็นตัวแทนนะครับเราไม่ใช่ว่าแนะนำแล้วไม่ได้อะไรนะครับเราได้ทั้งหนึ่งทั้ง one time bonus 5% นะครับ และ ยังมี repeat order อีก 1% นะครับเป็นผมนะครับเดี๋ยวผมวิ่งจูดเลย นะฮะผมไม่เป็นหรอกครับตัวแทนครับผมเป็นเอเย่นดีกว่า ถ้าเป็นผมนะเพราะผมไม่มีเวลาวิ่งนั่นครับเพราะงานเราเยอะนะครับแต่หลายๆท่านที่ว่างครับท่านสามารถวันนี้นะครับเป็นตัวแทนแล้วเดินไปร้านอาหารร้านนี้นะครับไปเสนอเดินไปอีกร้านไปเสนอขับรถไปร้านเสนอท่านสามารถเสนอได้หมดนะครับร้านอาหารในเขตของท่านภัตตาคารโรงแรมทั้งหลายแหล่นะครับในการเสนอสินค้าผมแนะนำอย่างนี้อย่างร้านอาหารร้านข้าวต้มครับเขาไม่เอาตัวใหญ่ครับนะเขาจะเอาตัวเล็ก9 ตัว 10 ตัวนะครับท่านก็ไปแนะนำไม่ถูกนะครับส่วนโรงแรมอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตัวใหญ่ๆ นะครับเพื่อเป็นหน้าเป็นตานะครับเนื่องจากสินค้าเราเนี่ยมันผ่านมาตรฐานการผลิตนะครับนั่นอย่างดี นะฮะฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณจุ๋มมีอะไรจะถามไหมครับ ยังเลยคือที่พูดไปนี่ รู้เรื่องหมดแล้ว พอเข้าใจนะครับคุณกีตาร์มีอะไรจะถามไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะ
ยังฟังไม่ทัน
ยังฟังไม่ทัน นะครับฟังไม่ทันนะครับก็วันนี้เนี่ยก็มีอยู่แค่2อย่าง
คืออาจจะขอ
ถาม
รายละเอียดอันนี้เอากลับไป
ว่าเลยนะ
ก็อันนี้เดี๋ยวก็
อ่าน
ถามก็ได้ผมแนะนำให้ถามเป็นคำถามแล้วเราเป็น
คง ครับ
topic เราจะได้พูดลง
ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราจบแล้วเราให้ต่อได้
พอดีแบบว่าเรายังไม่ได้
คืออันนี้เนี่ยเราจะปริ้น เป็น paper ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวจะแจกไป
คือเรายังไม่ได้อ่านด้วยแหละ
ครับ
เราก็เลยแบบ
ครับ
จานหมดแล้วฮะ
คือฟังไว้ก่อน
อนุญาตนะเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ครับผมก็ ตอนนี้ซิลเวอร์กลับมา ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างกระชับและชัดเจนมากนะครับบางท่านอาจจะ บอกเฮ้ยดูไม่ทันไม่เข้าใจอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็การถ่ายทอด ข้อมูลอันนี้นะครับที่เป็นแผนการตลาดของปลาสลิดติดบ้านเนี่ยด้วยการใช้ช่อง YouTube ใช้ช่อง Facebook ของ MyHD นะครับแล้ว ไลฟ์สดอันนี้นะครับตัวเทปเนี่ยทางทีมงานของเรานะครับจะเอาไปลงที่ช่อง YouTube MyHD ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับจะเป็นภาพสไลด์หรือที่เป็น PowerPoint อะไรแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชมใน Facebook ของเรานะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่งไว้ที่ข้อความแท็กไว้ที่ข้อความนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทางทีมปลาสลิดติดบ้านเนี่ยได้ทราบนะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้ท่านอาจจะเป็นไฟล์เป็นลิงก์นะครับรวมถึงเบอร์โทรต่างๆก็จะแนบให้ท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมจากที่ผมมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์และมีคุณค่าในการที่จะทำงานด้วยกันง่ายๆนะครับ เห็นได้ว่าทางทีมปลาสลิดติดบ้านเนี่ยใจกว้างมากๆนะครับที่จะเปิดโอกาสให้หลายๆท่านมาร่วมธุรกิจกันนะครับ อันนี้เรียกว่าแผนการตลาดครั้งที่หนึ่งหรือว่ายังไงครับคุณเพ็ญจันทร์ครับ คุณเพ็ญจันทร์ครับอันนี้เรียกว่าแผนการตลาดอะไรยังไงฮะ
อันนี้เป็นแผนการตลาดเกี่ยวกับDC นะคะ Distribution Center
คุณเพ็ญสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยฮะ
เอ้ย สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs>
เป็นแผนการตลาดว่าไงนะครับ
เป็นลืมเลยอ่ะพอพี่เจว่าถามแล้วว่าทำให้ลืมไปเลยค่ะ
ลืมเลย โอเคเป็นแผนการตลาดลักษณะไหนครับ
ค่ะ คือเดี๋ยวช่วยเอาปลาเมื่อกี้แพ็คเมื่อกี้ไปไหนละ
ขอดูตัวอย่างใช่ไหม
ขอดูตัวอย่างปลาหน่อย ไหนๆก็มีโอกาสได้ไลฟ์กันละ
เยี่ยมเลย
ค่ะเพราะว่าในจุดเนี้ยพอดีพื้นที่เราคับแคบไปหน่อย ก็เลยทำให้ มันขลุกขลักขลุกขลัก
คือ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์กัน
อุทิศให้มาถ่ายทำที่บ้านกันเลยนะฮะยอดเยี่ยมมากครับ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้คือตัวปลาสลิดติดบ้านเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราขายกันที่ในเว็บเพจของ Facebook ใช่ไหมคะ
แฟนเพจ Facebook
เป็นแฟนเพจของ Facebook
ตราปลาสลิดติดบ้านเลย
ใช่ใช่ทีนี้พอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เราถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย พี่จะขอฉีกนะ พี่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือหลังจากที่เราเริ่มต้นเพจมาเรียบร้อยเนี่ยสักระยะหนึ่งละเราก็คิดว่าการที่เราจะขายแต่ on page เนี่ยมันเหมือนเรายังไม่ได้กระจาย
ถึงผู้บริโภค
ถึงผู้บริโภคทั่วถึงนัก
ทั่วถึง
เพราะว่ามันมีในเรื่องของ packaging เอ่ยเรื่องของหีบห่อเอ่ย
แบบนี้ฮะแบบนี้ฮะ
ทีนี้เราก็เลยมองว่า เราอยากจะไปให้ถึงผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับ
อ่า
พี่น้องเราหรือคนที่รู้จักเรา
ครับ
นอกจากที่จะบอกต่อแล้วยังได้มี ค่าขนมค่า ค่าที่จะมีรายได้
เอาเรียกว่ามีรายได้เพิ่มอ่ะ
เออ ใช่
ฟังดูจากแผนการตลาดแล้วไม่ใช่รายได้พิเศษด้วยนะรายได้ค่อนข้างสูงด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะจะมีรายได้ค่อนข้างดีทีเดียวและตัวปลาสลิดติดบ้านเองเนี่ยเราก็พัฒนากันอยู่เรื่อยๆเลยจากแพ็กเกจแรกเนี่ยเราเป็นสติกเกอร์แต่ตอนนี้เราเป็นถุงพิมพ์เรียบร้อยละและในถุงพิมพ์ของเราเนี่ยเราก็
อืม อ่า
แยกไซส์ไว้ที่ตรงนี้เลยว่าถ้าเป็นแถบสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นปลาสลิดไซส์5ตัวต่อ800กรัมแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็น7ตัวต่อ800กรัม แล้วถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็น7ตัวต่อ800กรัม และถ้าพลิกมาข้างหลังนี่เราจะเห็นว่าอันนี้นะคะมีกระดาษซับน้ำอยู่ที่นี่ด้วย
อืม อืม
ซึ่งกระดาษซับน้ำเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลย
ครับ
เพราะว่าไลฟ์สไตล์การทานของคนไทยอะค่ะคือคนไทยไลฟ์สไตล์แตกต่างจากในเมืองนอกมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เราก็เลยต้องพยายามปรับ look ของเราปรับทุกอย่างเพื่อให้ match กับคนไทยให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกระดาษซับน้ำเนี่ยมันจะช่วยตรงที่ว่าเวลาแม่บ้านเนี่ยดึงออกมาจากช่อง freeze ใช่ไหมคะดึงออกมาจากช่อง freeze แล้วก็เก็บไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดาพอไว้ในช่องตู้เย็นธรรมดาเนี่ยมันจะมีน้ำออกแต่ว่ากระดาษซับน้ำเนี่ยก็จะซึมน้ำไว้จะเก็บซับน้ำไว้พอซับน้ำไว้เนี่ยปลาเนี่ยในจะสดแล้วก็ใหม่ แล้วก็ไม่มีรสชาติเพี้ยนไปจากที่เรามุ่งหวังว่าผู้บริโภคจะได้รับประทาน ในมุมที่เราคิดว่าเหมาะกับเขา แล้วก็ปลาเราก็ยังเป็นปลาคัดไซส์ที่เป็นปลาตัวเมียด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่เราทำให้กับผู้บริโภค
โอเค
ก็เราทำด้วยใจจริงๆ แล้วก็อยากให้ได้คุณภาพนั้นนะคะ
สุดยอด ได้ครับก็ขอบคุณคุณเพนมากครับผมที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง My HD ของเราก็ใช้เวลาสั้นๆนะครับแล้วก็จะมีอะไรแชร์เพจกับทางผู้ชมไหมครับมีหรือเปล่าฮะ
มี
อ่ะไม่เป็นไรทาง My HD ให้เองเลยนะครับ
อืม
สำหรับผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับ ผมให้เวลาจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ทันไหม3 ทุ่มอ่ะ3 ทุ่มนะครับใครที่แชร์มากที่สุดนะครับรับรางวัลจาก My HD Channel ของเรานะครับเป็นสมุดบันทึกนะครับสวยหรูพร้อมปากกาด้วยนะครับผมส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับผม จำนวน 5 ท่านนะครับที่แชร์มากที่สุดนะครับต้องแชร์ไม่น้อยกว่า3แชร์ขึ้นไปนะครับห้ามแชร์เพจเดิมด้วยนะครับฟังดีๆนะครับแชร์ไม่น้อยกว่า3ครั้งนะครับไม่แชร์ไปที่เดิมนะครับแชร์ไปที่อื่นๆนะครับจะแชร์กลุ่มแชร์ส่วนตัวก็ช่างจะแชร์ไปหาเพื่อนคุณก็ช่างห้ามแชร์ไปที่เดิมแชร์ไม่น้อยกว่า3ครั้งนะครับแชร์มากที่สุด5ท่านนะครับผมให้ สมุดบันทึกพร้อมปากกาจดสวยหรูเลยครับผมท่านละ1เล่มนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ประมาณ3ทุ่มนะครับผมก็จะไลฟ์สดอีกทีหนึ่งเพื่อจับรางวัลครับวันนี้ทีมงานของ My HD Channel นะครับต้องขอบคุณปลาสลิดติดบ้านแล้วก็ผู้บริหารด้วยนะครับที่ให้โอกาสทางเรานะครับมาถ่ายทอดวิธีพูดถึงแผนการตลาดและผลประโยชน์ต่างๆที่ผู้ร่วมธุรกิจกับปลาสลิดติดบ้านจะได้รับนะครับนับว่ามีค่าและมีประโยชน์มากนะครับก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่ครับผม